Coach PKai พาเที่ยว พระราชวังฮอฟบวร์ก เวียนนา ประเทศออสเตรีย พระราชวังฮอฟบวร์ก เป็นพระราชวังที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเวียนนา เป็นที่ประทับแห่งราชวงศ์ฮอฟบวร์ก ทุกพระองค์ตั้งแต่ต้นจนถึงพระองค์สุดท้าย พระราชวังฮอฟบวร์ก แต่เดิมคือพระราชวังฤดูหนาวของราชวงศ์ฮอฟบวร์ก พระราชวังแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและทันสมัย ความยิ่งใหญ่ของที่นี่นะคะ มีห้องมากกว่า สองพัน กว่าห้อง พระราชวังแห่งนี้ในยามค่ำคืนที่พระราชวังแห่งนี้เปิดไฟ พระราชวังแห่งนี้จะสวยงามและดูสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนหนึ่งของพระราชวังในปัจจุบันเป็นที่พำนัก และเป็นทำเนียบของประธานาธิบดีออสเตรีย พระราชวังแห่งนี้เป็นเสมือนหนึ่งศูนย์รวมอำนาจการปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปและประวัติศาสตร์ออสเตรีย โดยเฉพาะในยุคของราชวงศ์ฮับสบวร์ก ซึ่งปกครองจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และจักรวรรดิออสเตรียฮังการี พี่ไก่เดินชมบริเวณด้านนอกของพระราชวังนะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน และได้เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ ภาพด้านหน้าของพระราชวัง พระราชวังแห่งนี้นะคะ ประกอบด้วยปีกอาคารกว่า สิบแปด ส่วน และห้องมากกว่า สองพัน ห้องบริเวณด้านหน้าอาคาร มีอนุสาวรีย์ของเจ้าชายยูจีนแห่งซาวอย และยังทรงเป็นผู้บัญชาการทหารแห่งจักรวรรดิออสเตรียด้วย ในภาพเป็นบริเวณด้านหน้าของพระราชวัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ